สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ผมก็ได้พระสิบชาติมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ วันนี้ก็ได้เป็นพิมพ์มารวิชัยเล็ก พิมพ์สมาธิเล็ก แล้วก็เป็นชิ้นเจดีย์นะครับ เดี๋ยวเอามาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับผม เดี๋ยวดูจากชิ้นเจดีย์ก่อนก็ได้นะครับพี่ๆ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นเจดีย์ตัดเดี่ยวนะครับ อันนี้น่าจะเป็นชิ้นเจดีย์ของพิมพ์ใหญ่นะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นมารวิชัยใหญ่หรือสมาธิใหญ่นะครับผม นี่ครับ ก็เป็นพระแท้ดูง่ายๆนะครับ อันนี้กดลึกนะครับพี่ๆ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะ ก็คือเนี่ยดอกบัวหรือว่าอะไรเงี้ย คือกดลึกชัดมากนะครับพี่ๆ เนี่ยพี่ๆ พระผิวเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ ติดดอกบัวด้วยนะครับพี่ๆ ก็คือเนี่ยด้านนี้อาจจะแบบว่า กดติดมาไม่ครบนะครับ เนี่ยด้านชั้นของเจดีย์นะครับ แต่ว่าโดยรวม โดยรวมตรงอื่นเนี่ยคือยังสมบูรณ์แล้วก็มีมิตินะครับ แล้วก็ คมชัด นี่ครับ ผิวเดิมๆเลยนะครับ ด้านหลังก็มีกระเทาะ หรือว่าบิ่นเดิมไปนะครับนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือ ไม่อุดไม่ซ่อมนะครับพี่ๆ นี่ครับ ด้านข้าง อันนี้ก็เป็นข้างเดิมนะครับ ดูง่ายๆครับพี่ๆ ด้านหลังก็หลังเดิมๆนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็ ผมแบ่งปันราคาไม่แพงนะครับ หลักร้อยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวนะครับ กล้องไม่โฟกัสเลย มือสั่นๆผมขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ ก็สามองค์นี้ก็คือแบ่งปันไม่แพงนะครับพี่ๆ อ่า เบาๆครับ หลักร้อย พี่ๆ ดูแล้วชอบถูกใจองค์ไหนก็เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้นะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้พูดคุยอะไรนานมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะส่องให้พี่ๆได้ชมกัน ก็อันนี้เป็น อันนี้เป็นพิมพ์มารวิชัยพิมพ์เล็กนะครับ เนี่ย เนื้อหาดูง่ายครับพี่ๆ น่าใช้มากๆนะครับ พระก็มีอ่าผิวเปิดไปนะครับ คือมารวิชัยพิมพ์เล็กอะครับพี่ๆจะให้แบบ ส่วนมากพิมพ์เขาก็จะกดแบบว่า ไม่ค่อยติดชัดนะน้อยองค์ครับที่จะเจอแบบว่ากดลึกๆแล้วก็มีหน้าตาซึ่งน้อยมากครับมารวิชัยพิมพ์เล็กนี่ถือว่าเป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างหาสวยๆยากครับ เนี่ย ด้านข้างก็ ดูง่ายชัดเจนนะครับ เนี่ยครับผม พี่ๆท่านใดที่อยากได้ไว้ใช้อ่าพุทธคุณหรือว่าเอาไว้หัดศึกษาเป็นองค์ครูเงี้ยผมแนะนำเลยนะครับ นี่จะเอาไว้ให้แบบว่าให้ลูกให้หลานใช้ยังได้เลยนะครับ ด้านหลังก็มีกระเทาะเดิมไปนะครับอันนี้คือเป็นหลังเดิมฮะ ผิวก็อาจจะเปิดไปนะครับ นะครับผม ส่วนอ่าองค์นี้เป็นพิมพ์ เป็นพิมพ์สมาธิเล็กนะครับผม อันนี้ก็มาพร้อมกับตลับพุกเลยนะครับนี่ พี่ๆท่านใดอ่า สนใจเช่าบูชาได้ไปก็เอาไปขึ้นคอได้เลยนะครับ องค์นี้ก็แบบ จี๊ดจ๊าดเลยนะครับองค์นี้จะมีลักเก่าด้วยครับพี่ๆ นี่ครับ ไม่ค่อยชัดผมขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า กรอบกระจกค่อนข้างจะแบบมัวๆหน่อยนะครับผมก็ไม่ได้แกะออกมา นี่ครับด้านหลัง ดูง่ายครับพี่ๆ เดี๋ยวผมแกะมาส่องให้เลยดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนะครับพี่ๆปึ๊บ จะได้ดูกันแบบชัดๆไปเลย โอ้นี่ครับ นี่ด้านข้างเป็นงี้เลยครับ ไส้ออกโทน อ่าดำๆเทาๆครับ ส่วนด้านนี้เป็นข้างเดิมนะครับ โหองค์นี้ดูง่ายมากครับพี่ๆ นะครับ พระแบบว่าน่ารักนะครับ เอาไว้ห้อยใช้ได้สบายนะครับพี่ๆ นะครับ นี่ด้านข้างนะครับ ด้านที่เห็นแบบด้านขอบตัดนะครับ เนี่ย ตรงนี้จะเป็นโทนออกแบบอ่าไส้แบบออกเทาๆนะครับ สำหรับอ่าสามชิ้นนี้ครับพี่ๆก็ไม่แพงครับ แบ่งปันเบาๆ นี่ครับ พี่ๆอ่าดูชอบก็ พี่ๆท่านใดดูชอบก็สนใจหรือว่าสนใจติดต่อ ทักหา ไอ ดี ไลน์ ผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลง ไอ ดี ไลน์ อ่าไว้ให้ติดต่อนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อ่าแค่นี้ก่อนนะครับพี่ๆสวัสดีครับ